ก็ตลาดประชานิเวศ3นะครับตอนนี้ฮะ อันนี้ถนน แถวซอย8นะหน้าโรงเรียนเบญจมะ ตอนนี้น้ำก็ครึ่งล้อรถนะครับเวลา 17 นาฬิกา ฝนตกแรงมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะให้ผู้ชมดูบรรยากาศ อ๋อฝนก็นำมาโอ้โหสุดยอดจริงครับแรงจริง ตรงนี้ก็เป็นหน้าโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์นะฮะ จังหวัดนนทบุรี น้ำตอนนี้ครึ่งล้อรถแล้วนะฮะตอนนี้ฮะ เรียกได้ว่า หน้าฝนนะอย่างว่านะตอนนี้ก็ ฝนก็ทยอยตกลงมา เกือบทุกวันนะครับ ที่ไหนฝนตกเป็นอย่างไรบ้างนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2567 นะฮะ เวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ ของ ประชานิเวศ3จังหวัดนนทบุรีนะครับ จังหวัดไหนฝนตกเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ขอบพระคุณ ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านขับรถ ใช้รถใช้ถนนนะฮะใช้กันด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า ถนน เส้นทางที่มีน้ำขังนะก็จะมีหลุมเราก็ไม่สามารถจะมองเห็นได้นะครับ ก็อาจจะเป็น ผลเสียต่อรถยนต์ได้นะฮะไปตกหลุมนะฮะ รถก็ติดกันนะครับ เนี่ยฮะโดยหลายๆคนก็ เดินลุยน้ำกันนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าในซอยสามัคคีนะครับตอนนี้ผมออกจาก ตลาดประชานิเวศ3มานะครับ ในซอยสามัคคีแล้วน้ำก็เยอะอยู่นะครับครึ่งล้อรถได้ฮะ การจราจรก็ติดขัดนะครับตอนนี้ เรียกได้ว่า ของคู่กันนะครับสำหรับในตัวเมือง ถ้าฝนตกเมื่อไหร่นะครับรถก็จะติด กันอย่างมากนะครับ กว่าจะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ได้ก็ใช้ระยะเวลาพักใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ให้หลายๆท่าน ชมบรรยากาศ เนี่ยฮะ น้ำในซอยสามัคคีนะครับ ในจุดที่ต่ำก็น้ำก็จะขังเยอะนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วน หมู่บ้านประชานิเวศ2ระยะ3ที่ผมอยู่นะฮะ น้ำก็ <laughs> เยอะเหมือนกันนะอันนี้ถนนทางเข้านะครับ ถนนหลักของหมู่บ้านครับ มอเตอร์ไซค์ก็หนูแหละครึ่งล้อครับ ก็ถือว่าฝนค่อนข้างที่จะตกแรงนะครับวันนี้ครับ ตกแค่พักเดียวนะครับก็ ไม่ถึงประมาณได้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับเนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็
กำลังเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อ
<laughs> เพราะว่า เมื่อสักครู่ลุยฝนมานะตอนนี้เราว่าใสก็วันนี้เดินกลับบ้านโอเคไหมลูก
ใช่แล้ว
ในซอยสามัคคีเรา
ใช่แล้ว
ลึกขนาดไหนลูก
ลึกแบบ เข้า
พระเข่านะ
ใช่
โอเค
ไปดูสถานการณ์
นี่เราก็อยู่ในหมู่บ้านนะนี่เราเดินออกมาข้างนอก
อันนี้ครึ่งล้อรถเลยนะทุกคน
จ้ะ เนี่ยฮะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ใช่แล้วถ้าเป็นรถแบบ
รถเตี้ยๆฮะรถสำหรับโหลดเตี้ยๆ พ
เข้าท่อ
รมด้านในฮะน่าจะ
เข้าท่อ
ไม่เหลือฮะเปียกหมดอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้คือเหมือนคลื่นทะเลมากเลย
ใช่โอ้โหนี่ขนาดตกมาแบบ
วันนี้น้ำลึกขึ้นเลย
ไม่นานนะครับ
ทุกคนดูท่าน้องฟ้าใสเดิน เนี่ยท่านี้เลยน้องฟ้าใสเดินท่าเนี้ยคนดูนะ
<laughs>
เนี่ย
เพราะว่า
ท่าเนี้ย
ในน้ำเราไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ
ท่านี้
เนี่ยในหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับอันนี้ถนนหลัก ของหมู่บ้านนะครับ น้ำก็ รอระบายนะครับเพราะว่า อาจจะระบายไม่ทันนะครับ ส่วนในซอยสามัคคีนะก่อนหน้านี้ที่ผมได้เดินทาง ขายขนมเสร็จแล้วกลับมานะโอ้โหครึ่งล้อรถนะฮะ ครับป๋าสวัสดีครับ โอเค <laughs> ไป เนี่ยก็คือรถที่สัญจรเข้าออกในหมู่บ้านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับสำหรับในการใช้รถใช้ถนนนะฮะสำหรับ น้ำที่ รอระบายนะฮะ ตามถนนเส้นทางแต่ละเส้นนะที่ได้มีน้ำแบบนี้นะครับ การจราจรก็ติดขัดนะฮะก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนหลายๆท่านที่ อยู่บนท้องถนนนะแล้วก็มีน้ำท่วมขังแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ฟ้าฝนก็ยังรินอยู่นะครับยังไม่หยุดนะฮะ น้องว่าใสบอกว่าวันนี้เดินกลับจากโรงเรียน ครึ่งหัวเข่านะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะลูกนะ
นี่คนดูนี่นะมีอะไรให้ดู
ฮะ
นี่คือแบบไม่เรียมไม่เรียม ถ้าใครดูไม่ดีคือแบบ
<laughs> ก็อันตรายนะครับแบบนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าขอบฟุตบาทเนาะ
ไม่เลี้ยวเนี่ย
เนี่ย ก็ค่อยๆเดินก็แล้วกันนะแบบ
แล้วต้องมีสติแล้วห้ามมือ
หลายๆคนที่เดินอยู่ริมถนนนะฮะ
ใช่แล้วห้ามมือด้วย
ใช่ห้ามเหม่อนะ
แบบ
ขาเราอาจจะเจ็บได้นะ
ไม่เลี้ยว
เนี่ยนะว่า
นี่คือสภาพรถมอเตอร์ไซค์นะคะตอน
ผมก็เลยเน้นย้ำนะว่าใส่ว่าถ้าเดินฟุตบาทถ้าน้ำท่วมขังก็ค่อยๆเดินลูก ก็ ห้ามเดินแบบรีบร้อนนะเดี๋ยวขาพลิกมาก็จะไม่คุ้มกันนะ
ทุกคนเดี๋ยวมาดูน้องฟ้าใสเดินนะ
นะเดินยังไงลูก <laughs> พอเดินในน้ำเขาจะหน่วงนะเขาจะเดินลำบาก เนี่ยฮะก็คือ อุปสรรคของหน้าฝนเนาะนี่แหละก็คือธรรมชาติของเขา เขาจะตกเราก็ไม่สามารถที่จะไปหยุดหรือไปห้ามฟ้าฝนได้นะครับ เราก็ใช้ชีวิต ของเราต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ หลายๆจังหวัดนะที่เกิดน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ครอบครัวสายบุญออนทัวร์นะฮะก็ขอ ส่งกำลังใจไปให้กับ ผู้ที่ประสบภัยด้วยนะฮะ นี่ขนาด ผมอยู่ที่นี่น้ำยังท่วมไม่เยอะก็ยังก็ถือว่าการสัญจรก็ยังลำบากนะฮะแต่หลายๆสถานที่ที่ว่าน้ำ ครึ่งบ้านหรือว่า มิดหลังคานะฮะอันนั้นก็ถือว่า ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ เป็นแรงใจให้กันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอให้น้ำที่ท่วมอยู่ในหลายๆจังหวัดก็ขอให้ลด และกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วไวนะครับ ครอบครัวสายบุญตัวก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ หลายจังหวัดที่ประสบ น้ำท่วมด้วยนะครับ